คาโฟชัวมีรถให้เลือกมากกว่า 7,000 คัน ไม่ชนไม่พ่วงไม่แท้ และที่สำคัญมีรับประกันซื้อคืน ดูรถเป็นไว้ใจได้ ซื้อรถมือสองนึกถึงเราคาโฟชัว
สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมวิสารออโต้คาร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีรถบ้านนะคะ สภาพดี มาแนะนำให้ทุกคนดูกันค่ะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลย Nissan X-Trail 2.0 V Hybrid ปี 16 ต้องบอกก่อนว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยเกินราคามากๆนะคะ อยากรู้ราคาแล้วใช่ไหม ต้องอุบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวบอกท้ายคลิปดูให้จบก่อนนะเริ่มจากที่ไฟหน้ากันเลย ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟหน้า LED projector นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง เข้าคู่กันสุดๆ เข้าคู่กับนี่กระจังหน้า ดูกระจังหน้าสวยมาก สีเป็นแบบสีพิเศษจะฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินคือแบบสีสวยมากๆนะคะ แล้วก็โลโก้สัญลักษณ์ของเขาชัดเจนมากๆ นี่แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบเป็นกระจังหน้า V shape สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นยังไง แล้วมาถึงที่ด้านข้างนะคะ เริ่มจากล้อกันก่อน ล้อแม็กเดิมๆ R17 วิ่งได้อีกยาวๆ แน่นอนลูกค้าซื้อไปไม่ต้องห่วง วิ่งได้ยาวยาวยาวนี่แล้วก็กระจกไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ สปอร์ตมาก แล้วก็มีกล้องให้ด้วย แล้วก็นี่สัญลักษณ์ไฮบริดเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น แล้วก็มือจับนะคะเป็นสีโครเมียมตัดกับสีตัวรถ ให้ความที่แบบเท่มากๆ เราไปดูด้านหลังกันค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ มาดูกันที่ไฟ จะบอกว่ายังสภาพใหม่อยู่เลยทุกคนขาวมากไม่ได้มีการติดเหลืองเลยนะคะแล้วก็มีสปอยเลอร์ทำให้ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 กระจกไร้ฝ้า แล้วก็ตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ Nissan สัญลักษณ์ X-Trail ที่บ่งบอกความเป็น Nissan X-Trail ได้อย่างดีมากๆเลยแบบ มันเป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองอะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ตัวท้ายของมันนะคะ ว่าจะกว้างแล้วก็จุสัมภาระได้เยอะแค่ไหนค่ะ ด้านหลังจะบอกว่ากว้างมากๆ แล้วก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ แบบไม่ได้มีรอยขีดข่วนอะไรเยอะแยะนะคะ ก็สภาพตามการใช้งานแต่ก็ยังใหม่อยู่ จะบอกว่ากว้างมาก แล้วก็ เบาะสามารถพับลงไปได้อีก แล้วก็ใส่สัมภาระได้อีกนะคะ คือแตมจะบอกว่ามันเป็นรถครอบครัวใช่ไหม แล้วก็ถ้าไปต่างจังหวัดหรือไปตั้งแคมป์หรือลูกค้าที่ชอบใส่ของเยอะๆเนี่ยคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าใส่ของได้จุใจแน่นอน และยังไม่พอถ้าไปต่างจังหวัดเกิดมีแบบ ยางแตกหรือว่าอะไรมียางอะไหล่ให้ด้วยยางอะไหล่ให้เปลี่ยนด้วย แล้วก็ยางอะไหล่ก็ยังใหม่กริบเหมือนเดิมนะคะ ใช้งานต่อได้แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อค่ะ และมาถึงกันที่ตัวในรถกันบ้างนะคะ จะบอกว่าข้างในยังใหม่กริบอยู่เลย แล้วก็ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดี ผู้ชายตัวใหญ่ก็สามารถใช้ได้นะคะ สาวอวบอะไรใช้ได้หมดเลย เพราะว่าประตูของเขาเนี่ยจะบอกว่าเปิดได้เกือบ 90 องศากว้างมาก นี่ดูดิ เนี่ยมันแบบจะ 90 องศาแล้วอะคือมันกว้างมากเลย แล้วเดี๋ยวดูฟังก์ชันกันนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ก็จะปรับลดเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะกดรับสายวางสาย แล้วก็เป็น Air Auto นะคะ แล้วตัววิทยุก็ AM FM ฟังได้นะคะ เชื่อมบลูทูธแล้วก็ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ย มี Navigator ในตัวด้วย ถ้าโทรศัพท์เราแบตหมดเราหลงทางกด Navigator นำทางเราได้เลย สะดวกสบายมากๆนะคะ สามารถไปได้หมดทุกที่แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ CVT 7 speed เท่ปะเท่มากเรามาดูที่วางแขนที่วางแขนก็จะมีด้านในเป็นที่ใส่ของต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ขับ 4 ก็ได้ขับ 2 ก็ได้ตรงนี้มันเป็นโหมดเนาะปรับได้เลย แล้วก็คอนโซลด้านหน้าจะบอกว่า 5 ปีแล้วอะ ผ่านไป 5 ปียังใหม่อยู่เลย ยังไม่ได้แบบ มีรอยขีดมีรอย อะไรเลยอะมันคือแบบมันยังใหม่อยู่เลย สภาพยังคงใช้งานได้อีกเลย ยังคงใช้งานได้อีกยาวๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันต่อว่าจะนั่งสบายหรือเปล่า ด้านหลั ง โปร่งโล่งสบายเต็มสูง 170 นี่ headroom ยังเหลือๆ แล้วก็ตรงขาช่วงขาตรงนี้ก็คือยังได้อีกยืดขาได้สบายเลยเต็มสูง 170 อะคือแบบมันยังกว้างอยู่เลย แล้วก็จะบอกว่าเรื่องสภาพก็ยังใหม่อยู่เนี่ยเบาะมันยังแบบมันก็มีรอยขีดข่วนตามการใช้งานใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นรถมือสองอะเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูแบบมันไม่ได้ดูแย่เลยทุกคนคือมันก็ยังแบบสภาพยังใช้งานได้อีกยาวๆก็คือยังใหม่อยู่นะคะอ่ะแล้วก็ตรงนี้จะมีช่องใส่เอกสาร2เบาะตรงนี้เนาะแล้วก็มีแอร์เผื่อคนข้างหลังร้อนแอร์ไม่ถึงอะไรอย่างนี้ตรงนี้มีช่องแอร์ให้นะคะแล้วก็นี่ ที่วางแขนมีที่ใส่แก้วน้ำให้ด้วยก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แต่บอกว่าโปร่งจริง ก็มีไฟตรงนี้ให้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันว่าจะแรงหรือเปล่า มาดูกันที่ตัวเครื่องกันบ้างจะบอกว่าเขาให้มาถึง 2,000 ซีซีขับสนุกขับมันแน่นอนนะคะถึงจะเป็นรถครอบครัวเนี่ย มาดูที่เม็ดอาร์คตรงนี้ยังอยู่ครบแต่ว่าแผ่นกันความร้อนต้องบอกว่าตามการใช้งานนะคะลูกค้าเพราะว่าน้องเป็นรถมือสองนะแต่ว่าตัวเครื่องยังใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนเพราะยังมีความใหม่อยู่นะคะน้องไม่ได้เก่าแก่ขนาดนั้นถึงจะ5ปีแต่ก็ยังใหม่เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันดีกว่าค่ะว่าจะให้เท่าไหร่ มาสรุปราคากันดีกว่าค่ะ ราคารถ Nissan คันนี้ไม่ถึง 600,000 บาท ให้ทายเท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอก 579,000 บาทค่ะ แต่ว่าคุ้มมากๆเลยนะแบบ5 ปี 5 ปีผ่านไปฟังก์ชันโอเค ด้านหลังจุของได้เยอะ เหมาะกับเป็นรถครอบครัวจริงๆกำลังจะสร้างครอบครัวแนะนำรถคันนี้เลย แล้วสำหรับวันนี้นะคะก็ประมาณนี้แต่แนะนำจริงๆนะ อยากให้ซื้อ สำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย